วันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2567 เวลาตอนนี้ตีหนึ่ง ครึ่งนะ 1:30 ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่หลังบ้าน หลังห้องของเลขที่ 10/77 10/77 ใต้ถุนแฟลตช.1 บ่อนไก่นะครับ เป็นบ้านพักอาศัยที่ผมอยู่ ก็นอนไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่า มีกลิ่นและควันบุหรี่จากข้างห้องเนี่ย เข้าไปในถึงบ้านแล้วก็ห้องนอนทำให้ไอจนกระทั่งเจ็บปอดนะฮะ นอนไม่ได้เลย ลักษณะนี้เป็นมาปีกว่าแล้วครับผมก็รักษาโรคหลอดลมอักเสบ หนักมากจนตอนนี้ก็คือ เจ็บลงไปถึงปอด อย่างคืนนี้กลิ่นค่อนข้างแรง ดูจากสภาพที่ดูผมพยายามป้องกันตัวเองโดยการอุด นะเอากระสอบมาอุดอุดจนหมดแล้ว <laughs> อุดจนไม่มีอากาศหายใจอุดทุกช่อง นะเอายังมีช่องแสงอยู่นิดหน่อย พยายามที่จะกันกลิ่นให้เข้าน้อยที่สุด และใช้พัดลม3ตัวเป่า คือมันไม่หายเพราะกลิ่นเนี่ยมันเกิดจากอนูกลิ่นเนี่ยคงยากนะ นอกยกเว้นจะต้องปิดทึบไปหมด ครับ เรื่องนี้ได้มีการพูดคุยเจรจากันหลายครั้ง แล้วก็พูดอยู่ทุกวันก็ไม่รับการแก้ไข ก็ทำให้ผมมีความเดือดร้อนมากครับ ก็อาจบันทึกเอาไว้ครับก็คงจะ ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วครับ ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาครับไม่ต่อสู้ทั้งที่เนี่ยผมคนแก่อยู่คนเดียวนะตัวหลังแก่อยู่อย่างนี้ผมไม่ทำอะไรอยู่แล้วทำสู้ก็ไม่ได้กลับโดนคุกคามจะมากกว่า คุณดูจากสภาพเนี่ยว่าผมปิดจนนั่ง แทบไม่มีลมเข้าบ้านเลยนะแต่ว่ากลิ่นมันไม่หายอนูก็มา ก็ อัดคลิปไว้ดูว่า ไว้เพื่อ เป็นตัวการป้องกันตัวครับส่วนแนวทางแก้ไขอื่นก็จะพยายามแก้ไขต่อ ก็พยายามดูช่องอ่ะ ก็มีการจำเป็นต้องกั้นก็ต้องกั้นนะก็ต้องลงทุนเพื่อสุขภาพตัวเองนะ ผมไม่มีใครมาดูแลสุขภาพเราไม่มีใครใส่ใจ ผมก็ถือว่าผมถูกคุกคามรังแกอยู่เนี่ยครับ เพราะว่ามีการพูดคุยเจรจาแล้วก็โทรอัดคลิปอัดเสียงโทรคุยไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ก็ไม่รับการแก้ไขก็ปีกว่าแล้วก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหนต่อไป จนกระทั่งหมอก็บอกว่าต้องหาที่ต้นเหตุไม่นั้น ลามลงปอด กลัวจะเป็นโรคร้ายขึ้นมายิ่งลำบาก ผมกลายเป็นบุหรี่มือสองไปแล้วครับตอนนี้ นะครับขอ เก็บคลิปบันทึกไว้แล้วก็บันทึกเป็นบันทึกประจำวันนะครับ นี่เป็นมุมถ่ายจากด้านนอกไปเนี่ยเอาพระถุงพลาสติกมากันไว้เยอะแยะนะครับกันจนไม่มีที่จะไม่มีแสงไม่มีลมเข้าเลย ตรงนี้นะนี่มุมหนึ่งที่ดู นะ เห็นสภาพว่า ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนครับ ก็ไม่อ้างสิทธิ์แล้วครับอยู่มาเกือบ30 ปีมาเจอตอนนี้ ก็ถือว่าโชคร้ายนะ ก็มาขอให้โชคนี้ผ่านไปโชคร้ายมันคงไปที่คนอื่นครับไม่ไปที่ผมผมเป็น คนดีนะครับทำความดีมาตลอดไม่มีปัญหากับใครครับ ก็นี่ก็ เป็นคนแก่ที่อยู่บ้านแบบเก็บตัวเงียบอยู่ครับ ครับเก็บคลิปวิดีโอเลยครับ วันที่ 4 มิถุนายน 2567 เวลาจะตี 2อยู่แล้วครับ ก็ผมขออนุญาตส่งคลิปที่อัดไว้เนี่ยนะครับ มาถึงเพื่อนทุกคน ขอคำแนะนำเพื่อนครับว่าผมควรจะทำยังไง ขอคำแนะนำปรึกษาเลยครับ ผมก็ ปฏิประนอมมัน ตลอดนะครับไม่มีเรื่องอ่ะคนแก่จะไม่มีเรื่องใครครับ ก็ขอคำแนะนำว่าผมควรต้องทำยังไงดี ไก่เหตุกรณีเช่นนี้นะปัญหานี้ ก็หาทางออกครับ ก็เข้าใจ กรณีของเพื่อนบ้านนี่มันสำคัญผม อายุปูนนี้อยู่แล้วนะฮะคุณก็รู้ว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมมีความคิดพอที่จะ มีเหตุมีผลนะครับ เพราะยังไงเพื่อนดูคลิปแล้ว ช่วยให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะครับ